จะไม่สวยแต่ใจมันจะไม่ร้าย
งูที่ โอ๊ย งูที่ บ้านระบาย
ถึงไหนแล้ว
ใจอ่ะมันจะไม่สวย
ทำถึงไหนแล้ว โอ้ตัวงูแล้ว ไหนปอป่านดูสิ ไหนดูดิระบายตัวอะไร ปอป่านระบายตัวอะไร
เดี๋ยวเอาเหลือง
นี่ครับงูปอป่าน งูลายธงชาติ
งูเขียว
นี่งูเขียว นี่ดูดิวันนี้งูอะไร ไหนมาดูสิงูอะไร งูเขียว
พ่อค้าหิวข้าวแล้ว
อ่ะหนูดูโชว์ดิหนูงูของหนูเป็นลายอะไร
หนูไม่มีอะไรงูดำ
อันนี้ ของข้าวข้าวพองงูเขียว อันนี้งูดำเออ
ทองน้ำ กูพ่อขาถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
อ่า ของเกมงูสีอะไรของเกมงูสีอะไร ไหนดูดิ
อะไรนะถ่ายรูปอะไรนะถ่ายรูปตัวเองหน่อยค่ะถ่ายป้าปัดหน่อยค่ะ
โอ้ ไหนงูสีอะไร โอ้หัวสีเหลืองซะด้วยอ้าวไหนของหนูโชว์หน่อยเร็ว โชว์หน่อยเร็วปืนโชว์งูหน่อยเร็ว เออเอาโชว์งูตัวเองหน่อยเร็ว
ครับระบายเสร็จแล้ว
โอ้โหสวยมากเลยเดี๋ยวเราระบายข้างหลังด้วยนะ ระบายตรงนี้ด้วยนะเอาท้องมันด้วย
ระบายท้องสีขาวแล้วครับ
ยังไม่เสร็จเลย
ครับไหนคนนั้นนี่ไหนดูคนนั้นนี่ ไหนดูดิไหนดูดิ
ระบายท้องเป็นสีขาวแล้ว
ของหนูอะสวยไหม
โอ้เรียกแกงแกงนี่มากูใส่กูน่ะ
โอ้สวยสวยสวย อ้าวแก๊งนี้เสร็จได้ยังโชว์หน่อยสิ
ยัง
ดูไอ้ผู้กันยังไม่เริ่มเลย
ครูครับผมระบายท้องเป็นสีขาว
ครับ โอ้วันนี้นะครับงูลายทหาร นี่ ไหนคนนั้นงูอะไรงูอะไร
ได้แล้ว
เรือ
ไอไอหิวไอ